ติดตามความเคลื่อนไหวของเครือข่ายประชาชนไทยหัวใจรักชาติครับที่ล่าสุดได้ขึ้นเวทีประณามเจ้าหน้าที่รัฐที่มีการข่มขู่คุกคามให้ยุติการชุมนุมด้วยการจับกุมตัวสองแกนนำครับทั้งที่ก่อนหน้านี้ก็ตั้งใจจะยุติการชุมนุมหลังจากการถวายฎีกาจึงประกาศจะปักหลักยืดเยื้อจนกว่าจะได้รับชัยชนะ นายสุนทรรักวงศ์ผู้ประสานงานเครือข่ายประชาชนไทยหัวใจรักชาติแถลงประณามตำรวจที่จับกุมนายชัยวัฒน์สินสุวงศ์และนายสมบูรณ์ทองบุราณแกนนำคนเครือข่ายประชาชน ว่าเป็นการข่มขู่คุกคามเพื่อให้ยุติการชุมนุมทั้งที่ทางเครือข่ายประชาชนไทยหัวใจรักชาติตั้งใจอยู่แล้วว่าจะยุติการชุมนุมหลังจากการถวายฎีกาเพื่อทรงพระกรุณาพระราชทานคำแนะนำให้รัฐบาลพ้นจากตำแหน่งแต่เจ้าหน้าที่รัฐกลับทำเกินกว่าเหตุจึงขอปักหลักชุมนุมยืดเยื้อจนกว่าจะได้รับชัยชนะ
การจับกุมคนทั้งสองดังกล่าวเสมือนเป็นการข่มขู่คุกคามให้เครือข่ายยุติการชุมนุม ในความจริงแล้วเครือข่ายมีทิศทางที่จะยุติการชุมนุมชั่วคราวหลังจากยื่นถวายฎีกาแล้ว นั่นก็คือท่าทีที่เราแสดงมาตลอด
ส่วนการช่วยเหลือคนไทยทั้ง เจ็ด คนที่ถูกทหารกัมพูชาจับกุมตัวไปดำเนินคดีนะคะ ทางเครือข่ายประชาชนไทยหัวใจรักชาติ ได้ยื่นหนังสือถึงนายกรัฐมนตรีค่ะ เพื่อเรียกร้องให้ใช้ช่องทางของสนธิสัญญาส่งตัวผู้ร้ายข้ามแดน ในการช่วยเหลือคนไทยทั้ง เจ็ด คน
ส่วนทางด้านของพลตำรวจตรีกรีรินทร์อินแก้วนะครับรองผู้บัญชาการตำรวจนครบาลได้เข้าเจรจากับสมณะโพธิรักษ์แห่งสันติอโศกขอความร่วมมือให้มวลชนเปิดการจราจรบนถนนพิษณุโลกหน้าทำเนียบรัฐบาลเพื่อลดปัญหาการจราจรซึ่งสมณะโพธิรักษ์ยินยอมให้เปิดเส้นทางการจราจรสองช่องทางการจราจรแต่มีแผงเหล็กกั้นผู้ชุมนุมสองฝั่งถนนไม่ให้ได้รับอันตรายโดยจะเปิดช่องการจราจรตั้งแต่เวลา หกนาฬิกาถึง สิบนาฬิกาและ สิบห้านาฬิกาถึง สิบแปดนาฬิกาตั้งแต่วันพรุ่งนี้เป็นต้นไป และจะเคลื่อนย้ายเวทีรวมถึงเต็นท์ที่พักบางส่วนภายในคืนนี้ ขณะที่ตำรวจนครบาลก็จะจัดกำลังตำรวจประมาณ สองร้อย นายครับมาคอยดูแลความเรียบร้อยของการชุมนุมและอำนวยความสะดวกเรื่องการจราจร